ชมกันต่อนะคะ สำหรับการแข่งขันเอสพาราวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลกที่สองค่ะ เกมนัดที่สองนะคะ ในประเภททีมหญิง โปรเฟล็กซ์ อาร์เอสยู วี ซี ในเสื้อสีขาวนะคะ จะลงสนามพบกับทาง ไดมอนด์ ฟู้ด ไฟเชฟ สปอร์ต คลับ ค่ะ เริ่มเกมนะคะ โอ้ เสิร์ฟหลุดออกไปก่อนค่ะ แต้มแรก กาญจนาเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟมาดีค่ะลูกนี้ ต้อง เรียกแต้มแรกมาให้ได้ก่อนค่ะ โปรเฟก อ่า ได้แล้วค่ะ สุธินานะคะ อาจใส่ บอลแรกห่างค่ะ จุฬาลักษณ์เอาข้ามมาก่อน แต่มันฟูดให้สศิภาพร อืม ข้างหลังร้องได้ค่ะ สุธินา เสิร์ฟต่อค่ะ สุภัตตา อู้ยังได้ค่ะบอลแรก มา จังหวะลง เปลี่ยนเอาอีกหนึ่งคนลงมาค่ะ ณภัทรเรืองเดชนะคะ เปลี่ยนมือเซตค่ะ นี่ค่ะบอลแรกล้น ยังเก็บได้ สุวินาสู้มาลูกนี้ อืม เล่นให้ถึงที่สุดค่ะ ดาวอาจฉลับบล็อก ยังรองกันได้ กาญจนาเตะมาลูกนี้ ติดรุจิสยา ดาวสวนคืน อาจใส่บล็อกข้างไป เอ้า โอ้ เสิร์ฟมานี่เป็นดีค่ะ บอลไป สะกิดขอบบน อ่า สะกิดตะข่ายขอบบนแล้วลงนะคะ นี่ค่ะ แล้ว อืม สุดท้ายได้นะคะ แต้ม ยังทันค่ะบอลแรก สามเมตร สศิภพร เกี่ยวได้ค่ะ เกวลิน ตัดดาวจากสามเมตร วางมา ยกให้กาญจนาค่ะลูกนี้ อืม พยายามขึ้นไปปิดแล้วค่ะ อิสาเสิร์ฟ ได้ค่ะบอลแรก ไหลมาลูกนี้เรียบร้อยค่ะ ศศิวิมล เอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรกค่ะสำหรับทาง
ผลการแข่งขันคู่ที่หนึ่ง
Diamond Food Five Chef Sport Club นะคะยี่สิบห้าต่อสิบห้า
ทีมสโมสร วอลเลย์บอลไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ
คะแนนค่ะ
ชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลโปรเฟล็กซ์ อาร์เอสยู วีซี
ไปได้ค่ะสำหรับทาง Diamond Food ยี่สิบห้า ต่อ สิบห้า คะแนนค่ะ ต้องดูค่ะว่าเซตนี้นี่โค้ชแม็กปรับรูปเกมมายังไงนะคะ เซตที่แล้วนี่โดนนำห่างตั้งแต่ช่วงต้นค่ะ โอ้ตามเก็บทันค่ะลูกนี้ กาญจนาเอาข้ามมาก่อน โปรเฟกจะได้สวน สุดที่นาติดบล็อก เปลี่ยนมาที่อลิสาต้องเคาะ แต่แม่ฟูดจะได้สวนคือค่ะสามเมตร โอ้สศิภาพรค่ะลูกนี้กดลงไป ได้ค่ะบอลแรก เรียง ตียืดๆมายังเก็บทันค่ะ ปัดดาวจากสามเมตรมาบล็อกแล้วค่ะแต่เอาไม่อยู่นะคะสุภัตตา บอลหลุดออกข้างไป มาดูค่ะ ตีไปใส่แขนของสุภัตตาออกกัน บอลแรกสวยเล่นสั้นลูกนี้ ได้ค่ะ เอาค่ะบอลแรกได้โอ้โหแล้วลูกนี้ค่ะ โอ้โหทำได้สวยเลยค่ะเกมรุก
เวลานอกทาง
สิบสามต่อเก้าค่ะ เสิร์ฟต่อเนื่องค่ะแก้วกัลยา ต้องชกข้ามมาก่อนโอ้โหลงพอดีค่ะ อย่าดูค่ะ นี่ค่ะเกวลินชกข้ามมา ลงตรงมุมพอดี พยายามตามแล้วศศิภพร นี่ค่ะ ลินเซิร์ฟมา แรกได้เล่นสั้นแตะมายังเก็บทัน เก็บที่หน้า ใส่หนักลูกนี้เก็บได้เหมือนกันค่ะ หรือยัง บิดมาแล้วเป็นแต้มค่ะ สิบหกสิบเอ็ดค่ะ ตีลูกนี้ติดบล็อกยังเก็บได้ สามเมตรทัดดาวอัดมารองทันค่ะ สามเมตรสวนคืน ยังเก็บกันได้เหมือนกันค่ะโปรเฟก ตัดจังหวะไม่ได้นะคะ บุยครั้งค่ะไดมอนด์ฟู้ด ให้ศศิภาพรค่ะวิ่งเข้ามาตี กาญจนาเซิร์ฟ ยังพอได้ค่ะโอ้โหหมาลูกนี้ตีไม่ถนัด เล่นสั้นค่ะ มาเสิร์ฟของลุงไทย อืมไม่ค่อยดีค่ะบอลแรก ลบไปลูกนี้โอ้ได้ค่ะลูกค่ะ
สปอร์ตคลับขอเปลี่ยนตัว หมายเลขสิบแปดออกหมายเลขสิบเก้าเข้า
ดูค่ะ ตีลงโอ้โหลงลงเส้นสามเมตรนะคะ สิบเจ็ดยี่สิบสามค่ะ ไหลมาลูกนี้อาจจะบล็อกออกไป บอลเสิร์ฟของณภัทร ห่างไปหน่อยค่ะบอลแรกอลิสาจากแดนหลังโอ้โหยังเหนียวค่ะ กาญจนาสวนคืน สกิดบล็อกออกไปค่ะลูกนี้
ผลการแข่งขันเซตที่สอง
ชนะไปในเซตที่สองอีกนะคะสำหรับทาง Diamond Food Fair Chef Sport Club ค่ะยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดคะแนนค่ะ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ต คลับ ชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลโปรเฟล็กซ์อาร์เอสยูวีซี ด้วยคะแนนยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด
นำสองต่อศูนย์นะคะ
และอีกสักครู่เป็นการแข่งขันในเซตที่สาม
พักกันก่อนสักครู่นึงค่ะแล้วกลับมาชมกันต่อกับเกมในเซตที่สามค่ะ ส่งกันต่อค่ะ เกมในเซตที่สามค่ะ นะเซตนี้นี่ไดมอนด์ฟูดส่งเอานุสราต้อมคำลงมาค่ะ สองเซตที่แล้วนี่ก็ ให้น้องๆได้ลงมาโชว์ฝีมือนะคะ อีกหนึ่งคนที่ลงมาคือโทเมค่ะ โอ้โหสวนมา สุธินาเสิร์ฟเสิร์ฟมาดีค่ะ อาชาตีข้ามมาข้างหลังยังรองทัน ตัดดาวบิดลูกนี้โอ้บิดหลุดออกไปเองค่ะ คอนเสิร์ตของนัชนัน ไม่ค่อยดีค่ะบอลแรก โทเมเอาข้ามมาก่อน โอเฟกเลนสั้นค่ะลูกนี้ยังรองได้ ธนชาจากสามเมตร โอ้โหยังเก็บกันทันค่ะโปรเฟกเอาข้ามมาก่อนดูอีกครั้งค่ะไดมอนด์ฟูด โอ้โหแล้วลูกนี้ไม่ไหวแล้วค่ะให้ศศิวิมลค่ะกดลงไป โทเมเซิร์ฟ แรกได้เลนซันติดบล็อกยังเก็บทันค่ะโปรเฟก เปลี่ยนมาที่สุดที่นา โอ้ อ๋อได้ค่ะ ดูอีกครั้งค่ะ อืม จะโดนจับฟาวค่ะทางไดมอนด์ฟูด โอ้แล้วลูกนี้ธนัชชาค่ะ ลงมาเสิร์ฟค่ะศศิภาพร แรกได้ โอ้โหแล้วตีตรงกลางตรงนั้นเลยค่ะทัดดาว สิบหก สิบสี่นะคะ โทเมเอาข้ามมาก่อน สุธินา อืมบอลแรกไม่ดีค่ะ บอลสองยังทัน เอาข้ามไปก่อนค่ะบอลสามเอาค่ะไดมอนด์ฟูดจะได้ลุกบอลสั้นค่ะเรียบร้อยห้า นี่ค่ะ ส่งเอาหมายเลขยี่สิบสามเดือนเพนาลีเหลือลงมานะคะ เสิร์ฟค่ะเดินเพน แรกห่างไปหน่อยค่ะไดมอนด์ฟูด ศศิภาพรตีมายังรองทันค่ะ ดาวอัดฉลับบล็อกเก็บได้เหมือนกันค่ะไดมอนด์ฟูด ศศิภาพรใส่มาเน้นๆมาอีกครั้งค่ะไดมอนด์ฟูด ต้องการสองแต้มค่ะเพื่อที่จะปิดเกมในแมตช์นี้ ธนิชาเสิร์ฟ บอลสั้นติดบล็อกโอ้โหพยายามจะมารองแล้วค่ะรุจิสยาแล้วเอาไม่อยู่นะคะ บอลเสิร์ฟของณัฐนิชาค่ะ ห่างไปหน่อยค่ะบอลแรก อลิสา ไปแล้วโอ้หลุดออกไปเองค่ะ ทัชไหมคะขอดูไหมคะ
ผลการแข่งขันเซตที่สามทีมสโมสรวอลเลย์บอลไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ
ไม่ขอค่ะแล้วจบเลยค่ะ ไดมอนด์ฟู้ดชนะไปได้ในเซตที่สามนะคะยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด
ชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลโปรเฟล็กซ์ อาร์เอสยูวีซี
คะแนนค่ะ
ด้วยคะแนนยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด
สรุปผลการแข่งขันค่ะไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับเอาชนะโปรเฟกไอซ์ยูวีซีนะคะสามต่อศูนย์
สรุปผลการแข่งขัน ทีมสโมสรวอลเลย์บอลไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ต
เซตค่ะ ยี่สิบห้าสิบห้ายี่สิบห้าสิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดคะแนนค่ะ
ชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลโปรเฟล็กซ์อาร์เอสยูวีซี ด้วยสกอร์